ไม่ค้านสายตาค่ะ พระเอกคนนี้คว้ารางวัลหนุ่มเจ้าเสน่ห์มหาชนสำเร็จค่ะ คนนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยนะคะมาจากทางช่อง 3 ค่ะ ล่าสุดเมื่อคืนวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมา หนุ่มนายเข้าร่วมงานประกาศรางวัลทีวีพูลสตาร์ปาร์ตี้ Retire and Reborn ซึ่งงานนี้นะคะนายเองก็สามารถคว้ารางวัล #รางวัลหนุ่มเจ้าเสน่ห์มหาชนค่ะ มาครองใจได้สำเร็จ โดยเจ้าหนุ่มก็โพสต์ภาพขอบคุณสำหรับรางวัลนี้ หนุ่มเจ้าเสน่ห์มหาชน จากทีวีพูลสตาร์ปาร์ตี้นะครับ งานนี้แฟนคลับเองแห่เข้ามายินดีกันอย่างมากมายว่า จริงๆแล้วหนุ่มนายเหมาะสมกับรางวัลนี้มากๆเลยเลยค่ะ Congratulations ค่ะ